ครับ สวัสดีเสาร์วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมุนิเมียสี Uc พระโคซิ่งเหลและสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับ สำหรับเสาร์มื้อนี้ทางทีมงานของเฮาก็สีมาเปิด งัวจัดโปรแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับมันเหลือบ่หลายโคมแล้วครับเมื่อวานนี้ก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งวังน้ำเขียว เอฟ ซี ทั้ง บุรีรัมย์และ เอฟ ซี จังหวัดร้อยเอ็ดครับเพิ่งก็ได้สั่งปิดไปหลายโคมครับพี่น้องครับ วันนี้มันเหลือบ่หลายโคมแล้วครับพี่น้องครับเปิดแบบถึกๆกันเลยเด้อครับพี่น้องครับ เข้าเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา เอาโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกเลยครับแม่สูงร้อยสามสิบบวก ลูกไส้อายุสี่ห้าเดือนได้ว่าตัวใหญ่น้ำนมแม่ดีครับพี่น้องครับ แม่ก็บ่ทราบว่าทับมาหรือบ่ทับมาครับพี่น้องครับเพราะมันเป็นงัวอยู่คอกเพิ่นมีหลายตัวแล้วมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่ในหันอยู่ครับพี่น้องครับอาจสิทับหรืออาจสิบ่ทับก็ได้ครับพี่น้องครับ ผมสิเว้าหม่องมันแล้วหม่องมันแม่นแล้วเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับผมเอาแชร์สองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องครับสองหมื่นหนึ่งพันตัวเนื้อก็ยังพอครับพี่น้องครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกลูกไส้หนาๆ ลูกไส้รอๆ อายุห้าเดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ สองหมื่นหนึ่งพันนี่ ผมก็ยังส่งฟรีให้อีกสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลหลายก็ขอค่าน้ำมูกน้ำมันกันครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าแน่นอนครับง้อลูกแรกครับพี่น้องครับ นี่ครับกินนมดีครับ ไทยเห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ง้อขาวใจลูกแดงมันก็เข่าตำราอยู่ครับพี่น้องครับ ครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ สุดคุ้มครับพี่น้องครับชุดนี้เปิดให้แบบถึกๆไปเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่า มันเปิดแพงแล้วมันเหมาะสม ตัวพี่น้องเฮากับบ่ซื้อครับพี่น้องครับกับเปิดหม่องมันแมนหม่องมันเลี้ยวแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับไทยเห็นรอบๆครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับแม่ลูกแรกงัวสดๆครับพี่น้องครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดของของงัวเฮากะตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ ครับเป็นงัวทรงฟรีบ่มีมาจำเจ็บปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ มาเมืองคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกคือกันครับแม่โบดเครื่องดำสูงร้อยสามสิบบวกลบสองแม่รุ่นท้องครับ ลูกสาวลูกเล่นี่อายุสี่เดือนครับเพราะว่าในคอกเพิ่นก็มีพอพันเล่คุ้มเนาะครับพี่น้องครับ ลูกเล่งามเลยครับพี่น้องครับบ่แม่นเล่ขี้ไล่เด้อครับ นี่ครับ ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ แม่โบดเครื่องดำแม่รุ่นท้องนะครับพี่น้องครับแม่รุ่นท้อง ครับกับลูกสาวลูกเล่อายุสี่เดือนครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปได้ครับพี่น้องครับถึกๆครับสองหมื่นสามพันครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันบาทก็ส่งฟรีให้คือกันครับพี่น้องครับสองร้อยกิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันได้ครับพี่น้องครับนี่ครับคุ้มค่าแน่นอนครับ ครับแม่โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ ถ้าพอได้ก็ออกคือยังพอนั่นแหละครับเปอร์เซ็นต์ออกคือยังพอพอทับนี่สูงครับเพราะว่าเป็นงัวโบดเครื่องดำครับพี่น้องครับไทยเห็นรอบครับ ไม่มีมงเม็ดครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่เด้อครับพี่น้องครับ พิกัดของของงัวกายางน้ำเลี้ยนไปอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ สองหมื่นสามพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ วันนี้ผมสิพามาเมืองแม่ทองครับพี่น้องครับอ้างๆหนาๆครับเป็นงัวดูกหมูครับ งัวบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ ทางข้อเข้าประกันทองให้สองเดือนครับโตพอบามันเสื่องละพัน พอพันเสื่องละพันนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับอ้างๆหนาๆสูงร้อยสามสิบบวกลบสอง ได้อ้างได้หนาได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ กำลังกินหญ้าอยู่นี่ครับ ทางข้อประกันทองให้สองเดือนนะครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่เอาไปเลยครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันเดือนครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันนี่ก็ส่งฟรีให้เอื้อนครับพี่น้องครับส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับง้อโบดครบเครื่องครับ ใจลูกงามครับใจลูกแดงปอดใจวายเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อก็ เช่นเดิมเด้อครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษเอาความสะใจเด้อครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จังโทรมาครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าโทรมาจองไว้ งวดสิขึ้นรถไปส่งแล้วบัดว่า ข่อยบ่เอาเด้อครับพี่น้องบ่เอาเด้อครับจังซี่ครับมันเสียโอกาสอย่างมากๆเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าพวกผมก็ขายบ่แพง ก็เห็นใจพวกผมนำแน่ครับพี่น้องครับ จงเมื่อวานงัวคม แดงแม่ลูกเมียที่ผมเปิดไป สองหมื่นห้าพัน ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งแต่บ่ได้เอ่ยนามหรอกครับว่าผู้ใดครับโทรมาจองไว้ บัดนี้ พวกผมสิขึ้นงัวไปส่งแล้วบัดโทรมาว่า บ่เอาดอกพะนะ ก็บ่เอาก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องก็ดีใจอยู่เพิ่นโทรมาบอกแต่ว่า ถ้าบ่มั่นใจว่าสิซื้อสิเอาได้อย่าเสียโทรจองไว้ครับพี่น้องครับบ่นั้นผมก็ขายไปตั้งแต่เว้นๆแล้วครับคนก็โทรถามหลาย แต่ว่าก็ขายไปบ่ได้ครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับแม่ท้องสองเดือน ประกันท้องตัวเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เอาไปเลยครับสองหมื่นสามพันบาทครับสองหมื่นสามพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมึงชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับหนังหนาๆครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้พามาเมืองแม่สาวเลยครับพี่น้องครับ แม่สาวนี่ผมจะขายแบบขาดทุนเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเมืองตัวนี้ก่อนครับ แม่สาวอายุ สิบเอ็ดเดือน สูงร้อยยี่สิบเลยครับพี่น้องครับ เป็นงัวโบดครบเครื่อง ครบเครื่องเรื่องโบดแดงปอดครับพี่น้องครับ นี่ก็ได้อรรถรสในการรับชมจิบจังน้อยครับพี่น้องครับเพราะว่างัวปล่อยมากินหญ้าแล้วครับ ผมนี่ท้ายมันเป็นธรรมชาติที่สุดครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่นี่มอง มองว่ามันเลี้ยวแล้วครับพี่น้องครับ เอา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับส่งฟรีให้บ่เกินสองร้อยกิโลนะครับ ตัวแม่สาวแดงๆครับเดี๋ยวมันย่างอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หน้าหนาครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ ผมส่งฟรีให้อีกนะครับพี่น้องครับ ผูกร้านได้ครับพี่น้องครับ แดงโบดครับ นี่ครับ หนังหนาดีครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าไกลก็นั่นอยากได้เฮ็ดจังไดก็ส่งได้ครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ต้องคุยกันครับเพื่อมีค่าน้ำมันน้ำมันซอยกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ตัวนี้ผมขาดทุนเลยเหรอครับพี่น้องครับบอกตรงๆเลยครับผมขาดทุนให้เลยครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาเด้อครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกงัวก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลมันฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ ก็มี เอฟ ซี ทางภาคใต้นะครับคอมเมนต์มาว่า ส่งได้ไหมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่งได้ครับแต่ค่ารถต้องคุยกันครับเอาความชัดเจนครับพี่น้องครับเอาความจริงใจสู่กันครับ นี่ครับเขาส่งได้หมดทั่วประเทศครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลเกินสองร้อยกิโลเมตร หรือว่าไกลกว่าสองร้อยกิโลเมตรเนี่ยก็ย้อนย้อนกันไปครับพี่น้องครับแต่ถ้าเป็น สี่ห้าร้อยกิโลเมตรหรือว่าบวกขึ้นไปอีก มันก็ต้องคุยกันมีค่ารถครับพี่น้องครับเพราะว่างัวก็เปิดบ่ได้แพงกำไรก็บ่ได้อิหยังมากมายครับพี่น้องครับ ขายพ่ออยู่ได้ขายแบ่งพี่แบ่งน้องบางโต บางโคมขาดทุนครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าสิได้หมดทุกโตครับ ขายงัวซุมื้อนี่ครับต้องเห็นใจกันนำครับพี่น้องครับ บางโตงัวร่วมชุด บางโคมซื้อมา ก็ขายขาดทุนร่วมกันไปให้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางคอกทางช่อง YouTube ของเฮานี่ พยายามที่สุดพยายามที่ว่าสิซอยพ่อแม่พี่น้องครับซอย ซอยอุ้มค่าใส่ใจในค่ารถไว้ครับคือว่าขายส่งฟรีให้นี่บ่อยากให้มันมีค่าใส่ใจเพิ่มครับพี่น้องครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้งัวไปเลี้ยงในราคาที่ถูกที่สุดแล้วก็เห็นกำไรไว้ไหมครับพี่น้องครับเห็นใจซึ่งกันและกันครับพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเห็นใจทางช่อง YouTube ของเฮานำครับพี่น้องครับ นี่ครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ส่งฟรีสองร้อยกิโลได้ครับพี่น้องครับ กฎกติกาของทางคอกก็ยังผมนำเรียนไปครับพี่น้องครับ อย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษเอาความสะใจครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจซึ่งกันและกัน บ่แม่นว่า คิดได้ ภายในสิบนาทีว่าได้ซื้ออีกยี่สิบนาทีว่าบ่ซื้อบัดนี้ มีผู้อื่นโทรมาซื้อก็ขายบ่ได้เพราะว่า จองไว้แล้วครับมันก็สิเสียคำเว้ากันครับพี่น้องครับ ก็อย่าสะจองกันถ้าบ่คิดว่าสิซื้อครับพี่น้องครับบ่คิดว่าสิซื้ออย่าจองเด้อครับ ครับ ให้มีความพร้อมครับพี่น้องครับ ให้มีความพร้อมความอยากเลี้ยงนะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าซื้อซื้อเข้าไปเราไปปล่อยอดๆอยากๆครับพี่น้องครับ เพราะว่าอยู่ในคอกเฮานี่บ่ปล่อยให้งัวอดครับพี่น้องครับอาหารการกิน พร้อมเพียบพร้อมทุกอย่างครับพี่น้องครับ นี่นะครับฝากเนี่ยนะครับ ฝาก งัวของทางคอกเป็นงัวทางเลือกของเกษตรกรคนทุนหน่อยนะครับพี่น้องครับบ่ได้ขายคอนเทนต์บ่ได้ตัดต่อวิดีโอ ขายความจริงใจครับพี่น้องครับ ถูกดีส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินหน้าบ้านเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เพราะว่าแต่ละเดือนแต่ละหยังนี่กำไรก็บ่ได้หลายลงทุนก็หลายครับพี่น้องครับ นี่ครับอาหารบ่เคยขาดครับพี่น้องครับซื้อมาเตรียมไว้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ข้าวโพดนี่ต้องให้เสริมเสริมเสาเสริมแรงก่อนที่ปล่อยให้เพิ่นกินกันครับพี่น้องครับ ข้าวโพดกับแพงครับพี่น้องครับสอบละห้าสิบบาท นี่ครับบ่แม่นว่าพวกผมเลี้ยงอดๆอยากๆครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นตะเลี้ยงทุกโตทุกโคมนะครับ บ่เข้าใจโคมใดมีทุนเท่าใดมีงบเท่าใด อยากได้งัวไปเลี้ยงอยากได้โคมนี่แหละ ราคาปรับลงได้อีกบ่หรือว่าจังใดก็โทรมาคุยกับผมได้ครับพี่น้องครับ มันบ่ยากครับพี่น้องครับแต่พ่อแบ่งได้ผมกับแบ่งได้ครับพี่น้องครับ เอากันง่ายๆ ขายกันถึกๆแบ่งกันไปเลี้ยงให้มีกำไรทุกคนได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ท้องนี่ก็พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ แค่สองหมื่นสามพันถ้าแม่นสมัยตะกี้ก็สามหมื่นกว่าพุ่นละครับพี่น้องครับง้อบดจังสี่ครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันก็ส่งฟรีให้ นี่จังสี่ก็สองหมื่นสามพันได้แม่ลูกเมียแม่รุ่นท้องครับพี่น้องครับ นี่แม่ลูกผูครับพี่น้องครับ แม่สดสด ลูกแดงใจไวครับสองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องครับนะครับ ตัวลูกเพิ่น ตัวแม่สาวกับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับแม่สาวแดงๆ ครับพี่น้องว่าเข้าใจคมใดยกแยกคมใด ก็โทรมาหาผมนะครับเบอร์ที่นำเรียนไปแหละครับพี่น้องครับ จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวนฝากเข้าไปเมืองคลิปให้ผมนำเนี่ยครับพี่น้องครับถึงเฮาสิเป็นช่องน้องใหม่แต่เฮาก็บ่ได้ขายคอนเทนต์เราก็เฮาบ่ได้ไปรับจ้างถ่ายทำงัวผู้ใดครับถ่ายแต่งัวเจ้าของครับพี่น้องครับ ถ่ายความจริงใจให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งหม่องดีกะอัดวิดีโอให้เบิ่งหม่องบ่ดีกะลงไปให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการว่าพี่น้องสิได้ตัดสินใจง่ายง่ายขึ้นในการซื้อไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ ผมบ่อยากเอาไปผูกเราถ่ายไว้เป็นคู่เป็นคู่ มันก็บ่ได้เบิ่งนะครับมันก็ได้เบิ่งดีอยู่ครับผูกไว้ครับมันบ่แล่นบ่ยางบ่หยังครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมก็อยากให้มันยางมันหยังให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเออพ่อเลี้ยงบ่จังซี่ครับพี่น้องครับการกินหญ้าการหยังของเพิ่นครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ